สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้กันค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่ 26 คูณ 11 สูง 23 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตรประกอบด้วยเส้นสีม่วงเข้มจำนวน 10 เส้น สีม่วงอ่อน 9 เส้น ความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 2 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีม่วงเข้ม 4 เส้น สีม่วงอ่อน 5 เส้น ความยาวอยู่ที่ 106 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 3 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีม่วงเข้มและสีม่วงอ่อนสีละ 10 เส้น ความยาวอยู่ที่ 105 เซนติเมตรค่ะ สายยางสำหรับทำสายกระเป๋าขนาด 8 คูณ 9 มิลลิเมตร ความยาวของสายยาง 45 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด 8 มิลลิเมตร ขาหมุดยาว 1 เซนติเมตร จำนวน 8 คู่ค่ะ เหล็กเจาะรูขนาด 3 มิลลิเมตร เหล็กตอกหมุดเบอร์ 8 เขียงรองเจาะรู ค้อน หัวแร้งบัดกรี กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำอันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 มาวางเรียงกันไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 2 มาสานค่ะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ 1 เส้นนะคะ เริ่มจากเส้นสีม่วงอ่อนค่ะ เส้นที่ 1 ให้ยก 1 ข้าม 1 นะคะ เราจะสานสลับกันนะคะ ระหว่างเส้นสีม่วงอ่อนและสีม่วงเข้มสีละ 1 เส้นค่ะ เมื่อสานครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันด้วยนะคะ จากนั้นก็ให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 3 มาสานค่ะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นนะคะ เราจะสานสีม่วงอ่อนสลับกับสีม่วงเข้มนะคะ สีละ2เส้นค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่ 3 ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ นำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้หมุนมาด้านนี้นะคะ เราจะมาสานด้านนี้กันนะคะ ด้านที่มี9เส้น โดยเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ให้สานไปทางด้านซ้ายมือนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะ สานด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ดึงเส้นให้ชิดกันค่ะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นนะคะ แล้วก็ให้พับเส้นที่อยู่หลังเส้นสีม่วงเส้นบนสุดนะคะ พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดึงเส้นด้านข้างกันนะคะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้ค่ะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่นะคะ ดึงเส้นเสร็จแล้วต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะ จากนั้นก็ให้สานด้านถัดไปนะคะ วิธีการทำก็ให้ทำเหมือนกับด้านที่แล้วเลยค่ะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ ให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ ทำครบหมดทุกเส้นแล้ว ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ ต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋านะคะ ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บปลายเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยค่ะ เก็บเส้นด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเก็บเส้นด้านบนกันค่ะ ให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร สีม่วงเข้ม ความยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตร มาจำนวน 2 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ เส้นที่2ให้วางประกบเส้นด้านบนไว้นะคะ แล้วก็พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาหมดทุกเส้นเลยค่ะ เก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้ว จากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บปลายเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยค่ะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ตัดแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันนะคะ ให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามา5เส้นค่ะ ให้วัดจากขอบด้านบนลงมา 0.5 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรค่ะ ตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแร้งบัดกรีในการเจาะรูนะคะ เพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะ สำหรับสายกระเป๋าให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรค่ะ สายกระเป๋าจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ 150 เซนติเมตรค่ะ วิธีการทำหนูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบนค่ะ แล้วก็ตอกให้แน่นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ORAWANNANA กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ